指揮官と約束があるから、すぐに終わらせないと。
ทีเวเราพบกันทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับรอมนะครับในการ HardtobTV อยู่กับเรือ Bourgogne ครับ ชื่อรายชื่อครับ ทีมนะครับมี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินทีมละหนึ่งลำนะครับ Battleship เรือประจันบานทีมละห้าลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละสี่ลำ Destroyer เรือพิฆาตทีมละหนึ่งลำ และ Submarine เรือดำน้ำทีมละหนึ่งลำนะครับ ก็จะมี tier แปด เก้า และสิบนะเจอเรืออ่า aircraft ฝ่ายตรงข้ามมาครับ focus fire เอ เอ แล้วก็ Engine Boost นะ ที่ Engine Boost เนี่ยหนึ่งไม่ได้เป็นว่าเราจะหนีอย่างเดียว อ่า เราต้องรีบทำเปลี่ยนตำแหน่งหรืออะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวเรือของ Bourgogne เนี่ย ถ้าไปเอ่อก็คือ ถ้าเทียบกับเรืออย่างอัลซัสเนี่ยคือทุกอย่าง base base เดียวกันเลย hit point ก็ของคูบีของอัลซัสอ่ะผมจะนับ full build เดียวนะ แต่ข้อดีคือยิงได้ไกลกว่าแค่นั้นเอง อ่ะถ้ามาเทียบกับเอ่อ tier สิบอันนี้ไม่ได้เลยครับ เพราะว่า Republic เนาะกระสุนจะเบอร์ใหญ่กว่าอ่าแต่ของ Bourgogne จะมาจากอัลซัสก็คือกระสุนจะเบอร์มาตรฐานครับสองร้อยแปดสิบ มมนะ แม่ก็แปดสิบเอ็ดนี่แหละอ่า อ่าแปดแปดสิบมม แล้วก็มี เอ่อ main gun reload booster มี Engine Boost ยิงได้ไกล เอ เอ โอเคมาก ดีเลยแหละ แล้วก็ reload ที่เร็วกว่ามาตรฐานอีกนะ โดยปกติแล้วพวกคุณเธอเนี่ยจะ เบอร์เบอร์เงี้ยก็ยัง reload สามสิบวิ อย่างที่อาซัตตอนก่อนเนี่ยอาซัตก็ โอเคครับ ยิงไปที่แซนดี้นี่คือได้ Citadel หนึ่งกับ over สี่นะ เกือบ delete เลย เดี๋ยวยิงอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อปิดๆไปเลยนะ อ่ะยิงไปก่อนนะ อาจจะสังเกตครับ นี่คือไม่มีเอ่อ main gun reload booster นี่คือ
見届けよ、
deactivate แล้ว
奇跡の権限を。
ยิงอ่า reload ยี่สิบสี่เลย First Blood ครับผม โอเค โดน damage ไฟสองเนาะยังไม่ต้องรีบแก้ก็ได้ครับ เพราะว่าเกาะเราเกาะบ้างเกาะนอกอ่ะมีมีเยอะมาก เพราะงั้นเดี๋ยวรอรอโดนไฟก่อน แล้วเพราะตอนนี้เราไม่โดนเห็น เราก็ damage control แล้วก็ repair party เก็บทีหลังก็ได้ อะไรอย่างนี้นะ คือรอให้แบบ โดนจากไฟแล้วกัน แล้วก็ repair จะได้แบบโอเคหน่อย เพราะเรามีตั้งห้าชาร์จเลย โอเคมาข้อดีต่อนะ อ่ะอย่างอาซัตเนี่ยก่อนที่จะได้รับการ buff หรือปรับปรุงเนี่ยอาซัตเนี่ยยิงถึงสามสิบอ่า reload เนี่ยสามสิบสามวิเลยตอนนั้นที่ main gun ก็เป็น main gun main gun เดียวกันกับเอ่อ ตัวของ Republic แล้วก็ Bourgogne ด้วย อ่ะคราวนี้มาที่ Republic กับเอ่อชองบัสก็ สามสิบวินาที แต่พอมา Bourgogne เนี่ย มันมันจะเป็นยี่สิบสี่วิ ซึ่ง โอเคมาก แล้วยิ่งมี Mega Reload Booster อีกก็ช่วยได้อีกเยอะเลย เอ่อชิมาคาเสะไหลเข้ามานะ มาตรงเอ่อช่องระหว่าง เอ่อ อ่ะตรงขวามือเอ่อตรงหน้าเรือเราแล้วกัน ประมาณนี้นะ เพราะว่าข้อดีของตัว Bourgogne นี่คือระยะ detect ก็ระดับระดับมาตรฐานของ เอ่อเรือ Battleship tier เก้านะ tier แปดนี่ก็ถ้าถ้าถ้าพูด tier แปดได้ไหมมันก็ได้ ยังไม่เจอนะ ยิงไปที่เอ่อโรดไอแลนด์นะโรดไอแลนด์นี่ผมจำผิดเนาะคือเมื่อนู้นนานแล้ว โรดไอแลนด์เนี่ยผมเคยกล่าวไว้ว่าโรดไอแลนด์นี่คือกระสุน เอ่อสองร้อยสามมมเนาะจริงๆมันของคุณเธอเป็นไอ้นี่ เอ่อ heavy เอ่อ light cruiser นะ ไม่ใช่ heavy ต่อของชิมาคาเซมานะ เดี๋ยวต้องถอยก่อน มุมเนี้ยถอยพ้นนะ อินเดนแบนโดนปิดไปด้วยมอนทาน่านะ ยิงที่รถไอแลนด์นี่ด้วยนะรถไอแลนด์นี่คือ เอ่อ hit point ก็น้อยพอๆกับเรานะ เมื่อเมื่อเทียบกันแล้ว เป็น tier สิบเหมือนกันนะ อืม ยิงไปนะ โดนเซตไฟนะ เราไม่มี damage control อาซึมะโดนอามางิปิดไปนะ เมื่อกี้คุณเธอเลี้ยวหลบพอดีก็เลยได้ damage ไม่ไม่ได้เลยเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ defense บอกว่า ชิมาคาเซะน่าอยู่บริเวณนั้นนะ ก็คือ เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด ก็คือใกล้ site เราแล้ว ผมไม่มั่นใจนะ แต่คือไม่โดน detect ก็คาดว่าอาจจะอยู่ตามแบบตามพวกภูเขาอะไรอย่างนี้แล้วกัน ยิงไม่ได้นะ หน้า main หน้านี่ติด island ด้านหน้าเราตรงนี้เลย รอก่อนนะ ยิงไปครับ เป็นสาม over สามเนาะแต่ยังไม่จมเลย ลดความเร็วนะ โดนเจอตัวนะ ปิงนะ ให้มอต้าระวังตัวหน่อย เพราะว่าไม่ได้มาช่วยเราเลย เจอรถไอแลนด์เลยนะ เดี๋ยวเรายิงปิดปิดไปก่อนนะครับผม จะได้หมดปัญหากับการโดนเอ่อโดนโฟกัสสองทาง
見届けよ、奇跡の権限を。
รถไอแลนด์โดนปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่โดนเจอตัวนะ ผมระแวงมากว่าอยู่ข้างหน้าเรือผมตอนนี้ เนี่ย island ขวามือตรงนี้เลย เราระแวงมาก เราไม่รู้นะ อยู่ตรงไหน ฮอลแลนด์เดินเจอตัวแล้วแปลว่าชิมาเสร็จกลับไปนะชิมาเสร็จกลับไปแล้ว เราก็ปลอดภัยแล้วนะ
Still glows. Jinto streets, the wind still knows. Once a
อามางิไม่ได้เลี้ยวให้เราแบบเต็มที่นะ ยิงไปก่อนนะครับด้วย เอช อี นะ ถ้าเลี้ยวแบบเปิดข้างใส่ข้างให้เราเต็มที่เราก็ เอ พี ช็อตได้นะ เฮดไฟหนึ่งนะ แล้วก็เอ่อฮิตสองเนาะ แล่นปิดลำนี้นะ ก็คือเดี๋ยวเคลียร์ปุ๊บ แล้วก็ตัวของชิมาก็ปล่อยไปก่อน รีบปิดลำนี้ก่อนครับ อามางิโดนปิดไปนะ ฮอลแลนด์ก็รอดอยู่นะ แล้วก็ defense ก็ยังโอเคอยู่ ยังไม่เจอตัวนะ คาดว่าน่าจะออกจาก smoke มาทางเอ่อซ้ายมือครับ ตรงที่ตรงที่ผมเล็งอยู่นะ เพราะขวามือไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่ยุ่งนะ เราจะไม่ยุ่งแล้วนะ เพราะถ้าไปยุ่งนี่ก็คือแบบอันตรายมาก ถึงแม้ว่าเรือเราจะเป็นเรือเร็วนะ เจอแล้วครับผม ให้ defense กับเอ่อฮอลแลนด์เป็นคนเล่นเอานะ
偵察情報が必要です。
ทาคาฮาชิ ยิงไปนะ ยิงดักด้วย แล้วก็ main gun reload booster ครับผม pen สองเนาะแล้วก็ปืนขัดข้องสองเลย น่าจะปืนสองเลยนะ เดี๋ยวยิงเซเทนต่อครับผม ยิงต่อเลยนะ over หกแล้วก็ pen อีกสองนะครับผม ยิงสูงไปนะ เดี๋ยวกดปืนต่ำลงมาหน่อยนะ แล้วก็ยิงไปใหม่ไปอีกรอบหนึ่งแก้นะ
敵の巡洋艦を発見し
Citadel หนึ่ง pen สี่แล้วก็ over อีกหนึ่งนะ
全艦、指定の目標に集中攻撃。
ปล่อยไปก่อนนะ ถ้าเพื่อนยิงได้แล้วก็ดูก่อน อยาก save shot มากเลย เดี๋ยวซ้ายเต็มที่ครับผม แล้วก็ยิงไปนะ
見届けよ、
หน้า main หน้าอย่างเดียวนะ
奇跡の権限を。
เดี๋ยวยิงทาคาชิต่อครับผมปิด
味方が優勢です。
เซเทนเป็นที่เรียบร้อยนะ
このまま押し切りましょう。敵戦艦の撃沈を確認。
แล่นไปเหยียบ site นะ เราจะไป site B กัน แล้วก็ตัวของทาคาชิก็ยังเอ่อโดนกดดันอยู่ทางด้านของ defense นะ defense นั้นได้นะตอนนี้ Engine Boost เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมยิงพวกทางกองเรือหน้าเราเลย ตรง site A นะ ยิงไปที่มอนตาน่าก่อนนะ เครื่องบินเหมือน เอ็กซ์ อยู่บริเวณนั้นนะ ตรงตรงเดสมอสเลย เพราะว่าจะสังเกตว่าเครื่องบินตอร์ปิโดนะครับ เห็นไหม มันบินลงต่ำ
空母を発見しました。航空機に注意してください。
ทั้งหมดเลย ทั้งฝูงเลย บริเวณนั้น แปลว่า เอ็กซ์ อยู่แถวนั้นนั่นแหละ เพียงแค่ใช้ smoke นะ อาซึมะถอยชิด island นะ ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อาจจะโดนชนอยู่ก็ได้ ลากอยู่ Citadel หนึ่งกับ over อีกสามนะ โอเค ไม่ได้โดนชน
敵の巡洋艦を
แล้วคุณเธอถอยเองนะ เรายิงไปที่มอนตาน่าต่อนะ
戦艦を発見しました。
ไม่ได้ใส่ใจเรา เราก็ยิงลงโทษไปหน่อยนะ Trident ออกครับผมเดี๋ยวเตรียมยิงอีกนะ บริเวณใต้ main gun นะ ยิงง่ายสุดนะครับ เพื่อเอา Citadel นะ
見届けよ、奇跡の権限を。
ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม Citadel สาม แล้วก็ over หนึ่ง แล้วก็ pen อีกสี่เนาะ ปิดมอนตาน่าเป็นที่เรียบร้อยเลย ทาคาชิยังรอดอยู่นะ แปลกใจเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายิงอาซึมะต่อนะครับผม เดินแล่นไปด้านหน้าหน่อยนึงนะ ยิงนะ โดนส่วนโบหน้าเรือครับผม ทาคาชิโดนปิดไปเราแล่นซ้ายได้เต็มที่นะ จะได้ save เรื่องเอ่อการโดนสไปต่อด้วย หรือโดนยิงด้วยนะยามาโตะโดนชอมบ้าปิดไปแล้วยามาโตะก็ปิดอาซึมะไปด้วยนะ แลกกันเลยโอเค ยังพอได้อยู่ เราก็เดี๋ยวยิงชอมบ้าไปครับผม เอเซกับซานดี้ชนกันนะ ชอมบาสโดนไปหกลูกนะ ฮิตหกนะครับ โอเวอร์สี่กับเพนอีกสองนะ ไฮแคลิเบิร์น เดี๋ยวยิงด้วย เอ พี ช็อตมานะ main หลังเราเสียหายนะ damage control แก้ครับ patch นี้ดีนะ ถึงแม้ damage อ่าปืนขัดข้องหรืออะไรขัดข้องนะ ถ้าหากเรา reload ไปเท่าไหร่แล้วกดแก้เนี่ยจะ มันค้างเท่าไหร่ก็นับนั้นต่อนับต่อนะ แต่ถ้าหากดำไปเลยจะไม่เสียหายเหมือน patch ก่อนๆแล้วที่แบบ ไทฮะแล้วไม่มีแล้ว
勝利が目前です。
มันไทฮะก็จริงครับ แต่มันจะกด damage control ก็แก้ไม่ได้นะ ก็ต้องรอซ่อมอยู่ดี ยิงไปครับที่ชองบาร์นะ Confederate ครับผมโดนสามลูกนะไม่เป็นไร เรา repair party แล้วก็คือวิ่งสู้นะ เพราะว่าตอนนี้เหลือศัตรูลำเดียวแล้วเลยไม่ต้องห่วงเรื่อง repair party อะไรทั้งนั้นแหละ ยิงด้วย เอช อี ไปเรื่อยนะ เพราะว่าศัตรูอยู่หน้าเรือเรา รอนะ ยิงปิดนะ อ่า defense ปิดแทนเราแทน โอ้กดช้าไปไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ชนะแล้วครับ
政務を完遂した。アルザス、しかるべき場所へと帰還する。
ดูคลิปจบแล้วเป็นบ้างครับ สนุกไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อมองช่องของเรา และก็กด subscribe เพื่อติดตามผลเราผลงานของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดผลงานของเราอีกด้วย วันนี้ขอตัวไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ